โรงเรียนสุรวิทยาคารเป็นโรงเรียนยอดนิยมอันดับหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช2452จากอดีตถึงปัจจุบันได้ผลิตลูกศิษย์ออกไปรับใช้สังคมในหลากหลายสาขาอาชีพทั้งนักธุรกิจพอ่อค้าข้าราชการรวมถึงนักการเมืองระดับประเทศอบิสัยทัศน์ พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรมล้ำเลิศกีฬาก้าวหน้าเทคโนโลยีสื่อสารดีสองภาษาเทียบเคียงมาตรฐานสากลเป็นพล,ลโลกตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงภายในปี2569 จากวิสัยทัศน์ของโรงเรียนสุรวิทยาการดังกล่าวจึงเป็นเหมือนพันธสัญญาอันยิ่งใหญ่ของผู้บริหารครูและบุคลากรทุกคนที่ต้องทุ่มเทความรู้ความสามารถทุกอย่างเพื่อให้ศิษย์ทุกรุ่นที่ก้าวออกจากรั้วเขียวเหลืองแห่งนี้ประสบความสำเร็จตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนปัจจุบันมีนายสมศักดิ์บุญโตเป็นผู้อำนวยการนายธีรภาพวรามิตร เป็นรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการนายวิทูนพิมพ์สิริเป็นรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลนายอาทรเสาสูงเป็นรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไปนางนัชชานันพระทองสุกสกุลเป็นรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน164คน ครูอัตราจ้างและต่างชาติ16คนบุคลากรสำนักงาน16คนลูกจ้างประจำยามรักษาการลูกจ้างชั่วคราว29คนนักเรียนจนํานวน3,384คนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น1,601คนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย1,783คน โรงเรียนสุรวิทยาคารเป็นโรงเรียนในโครงการมาตรฐานสากลผ่านการประเมินระดับคุณภาพ o b e c q a เมื่อปีพุทธศักราช2560หลักสูตรการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนมัธยมศึกษาตอนต้นโครงการห้องเรียนพิเศษด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษและเทคโนโลยี SMET 3ห้องโครงการห้องเรียนพิเศษด้านภาษาอังกฤษ IEP 1ห้องห้องเรียนปกติจำนวน10ห้องระดับมัธยมศึกษาตอนปลายโครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม SMTE 1ห้องโครงการห้องเรียนพิเศษด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษและเทคโนโลยี SMET 1ห้อง โครงการห้องเรียนพิเศษด้านภาษาอังกฤษ IEP 1ห้องห้องเรียนปกติแผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์6ห้องแผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยี1ห้องแผนการเรียนศิลป์ภาษาต่างประเทศอังกฤษญี่ปุ่นฝรั่งเศสจีนเวียดนามขเขมร3ห้องแผนการเรียน,น,นศิลป์คณิต 2ห้องแผนการเรียนศิลป์คณิตกีฬาโครงการกีฬาจำนวน1ห,ห้องการส่งเสริมด้านกีฬาของโรงเรียนโครงการกีฬาสีภายในโรงเรียนโครงการกีฬาต้านยาเสพติดโครงการส่งเสริมศัก,กยภาพและความเป็นเลื่อด้านกีฬาประเภทต่างๆได้แก่ประเภทกีฬาฟุตบอลจำนวน3รุ่นคือรุ่นอายุไม่เกิน14ปีชาย 16ปีชายและ18ปีชายประเภทกีฬาบาสเกตบอลจำนวน4รุ่นคือรุ่นอายุไม่เกิน14ปีชาย16ปีชาย18ปีชายและรุ่นอายุไม่เกิน18ปีหญิงประเภทกีฬาฟุตซอลจำนวน3รุ่นรุ่นอายุไม่เกิน14ปีชาย16ปีชายและ16ปีหญิงประเภทกีฬาวอลเลย์บอลจำนวน3รุ่น รุ่นอายุไม่เกิน16ปีชาย18ปีชายและ18ปีหญิงประเภทกีฬาตะกร้อจำนวน3รุ่นรุ่นอายุไม่เกิน16ปีชายและ16ปีหญิงประเภทกีฬาเปตองประเภทกีฬามากล้อมประเภทกีฬาว่ายน้ำประเภทกีฬาเทเบิลเทนนิสนอกจากนี้ยังมีกีฬายิงปืนสวัสดีครับผมนายธนาตอนอินแป้น นักกีฬายิงปืนนยุทธโรงเรียนสุราวิทยาคารประเภทกีฬารักบี้ฟุตบอลจำนวน3รุ่นรุ่นอายุไม่เกิน16ปีชายและรุ่นทีมโรงเรียนประเภทกีฬายูยิสสูเด็กชายนภัทรไร่พิมายมัธยมศึกษาปีที่2ทับ12รุ่นยู16 น้ำหนักไม่เกิน50กิโลกรัมชายนายธีรชัยทัพพงศ์มัธยมศึกษาปีที่4ทับสรุ่นยูสิาน้ำหนักไม่เกิน50กิโลกรัมชายเด็กชายณพ,พัทนพิริยะเกียรติสกุลมัธยมศึกษาปีที่3ทับ1รุ่นยูสิน้ำหนักไม่เกิน69กกิโลกรัมชายนายกฤตพา,าสแสงหวังมัธยมศึกษาปีที่5ทับสรุ่นยูสิ น้ำหนักไม่เกิน77กิโลกรัมชายนักกีฬาย,ยูวิสูทีมชาติไทยนายฮาริศสาแก้วมัธยมศึกษาปีที่5ทับ4รุ่นยู19น้ำหนักไม่เกิน56กิโลกรัมชายนายนารงศักดิ์ลัธิมัธยมศึกษาปีที่5ทับ13รุ่นยู19น้ำหนักไม่เกิน62กิโลกรัมชายนายอลังการจึงพิชานวณิธ มัธยมศึกษาปีที่5ทับสรุ่นยู9ิาน้ำหนักไม่เกิน69กิโลกรัมชายนางสาวปานิตาแสนเมืองมัธยมศึกษาปีที่4ทับ3รุ่นยู9ิาน้ำหนักไม่เกิน57กิโลกรัมหญิงนางสาวอักษราพักสิริมากมัธยมศึกษาปีที่4ทับรุ่นยู9ิาน้ำหนักไม่เกิน63กิโลกรัมหญิงนางสาวนันทิตา นามงามมัธยมศึกษาปีที่6 1ทับสรุ่นยูสิบเน้ำหนัก63กิโลกรัมขึ้นไปหญิงจากผลงานด้านวิชาการชุมชนดนตรีและกีฬาเป็นที่ประจักษ์แก่ชุมชนและสังคมมาอย่างยาวนานโรงเรียนสุรวิทยาคารพร้อมที่จะก้าวต่อไปด้วยความเป็นหนึ่งในการพัฒนานด้านกีฬาและนำชื่อเสียงมาสู่จังหวัดสุรินท์และประเทศชาติต่ตอไป